วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมย์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เสริมดวงด้วยการลอดท้องพญานาค ทำให้ดวงเฮงดวงปัง ทำอย่างไรให้เห็นผล ต้องฟังกันเลยค่ะ ณ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติมุกดาหาร มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ เป็นวัดที่สวยงดงามอีกแห่งหนึ่ง เพราะตั้งอยู่บนยอดเขา สามารถมองเห็นวิวของจังหวัดมุกดาหารได้ และเห็นวิวของแม่น้ำโขง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของสปป.ลาวได้อีกด้วยค่ะ ภายในวัดนี้จะมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ สวยงามอลังการมากๆ ณ วัดแห่งนี้มีรูปปั้นของปู่ศรีมุกดา เป็นรูปปั้นพญานาคบริเวณลานหินของวัดภูมโนรมย์ ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่เคารพศรัทธาได้มากราบไหว้ขอพร เสริมดวง เพื่อเป็นสิริมงคลกันค่ะ ในอดีตมีตำนานเล่าว่า อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร ได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่สร้างฝายกั้นน้ำ เพื่อนำน้ำมาใช้ในวัด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ขณะที่กำลังก่อสร้างอยู่นั้น ก็มีงูใหญ่สีดำสนิท เลื้อยมาบริเวณใกล้ๆ แล้วชูคอดูชาวบ้านทำงาน จากนั้นก็เลื้อยไปกินน้ำที่บ่อน้ำทิพย์ แล้วเลื้อยกลับเข้าไปในถ้ำ โดยที่ไม่ได้ทำอันตรายใดๆแก่ผู้คนเลยค่ะ พญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราช เป็นรูปปั้นพญานาคเศียรเดียวองค์ใหญ่ ขนาดลำตัวยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร สูง ยี่สิบ เมตร ลำตัวเลื้อยขดไปมา มีเกล็ดสีน้ำเงินเขียว และจะเป็นประกายเมื่อถูกแสงแดด พญานาคจะชูคอหันไปทางแม่น้ำโขง ผู้ที่มากราบไหว้พญานาคนั้นจะต้องมีจิตศรัทธา และถ้าใครมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว อย่าลืมลอดท้องพญานาคนะคะ วิธีการลอดท้องพญานาคให้เสริมดวงให้เป็นสิริมงคล ก็คือ ลอดท้องพญานาคทั้งเจ็ดช่อง ในขณะที่เดินนั้นต้องคอยตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ และขอพรในสิ่งที่ต้องการ สิ่งที่อยากให้ประสบความสำเร็จ ในขณะที่เดินอยู่ตั้งจิตให้แน่วแน่ เพียงเท่านี้ค่ะ และก็อย่าลืมเขียนชื่อและคำอธิษฐานของตัวเองบนผ้าแดง และนำไปผูกไว้บริเวณต้นไม้รอบๆด้วยนะคะ ใครผ่านไปทางมุกดาหาร อย่าลืมไปเที่ยวชมกันนะคะ นอกจากกราบขอพรไหว้พระแล้ว ยังมีจุดชมวิวของเมืองมุกดาหารที่สวยๆอีกด้วยค่ะ ที่วัดแห่งนี้เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ และอย่าลืมกดติดตามสายมูเก้าสิบห้าด้วยนะคะ